รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการเมืองไทยดีดีค่ะวันนี้ค่ะนิวพาคุณผู้ชมมาที่อำเภอสิรินธรจังหวัดอุบลราชธานีนะคะวันนี้นิวจะพาคุณผู้ชมมาเที่ยวที่นี่เอ๊ะแล้วทำไมจะต้องมาเที่ยวที่เขื่อนสิรินธรด้วยวันนี้มีคำตอบหาคำตอบกันได้ในรายการเมืองไทยดีดีวันนี้ค่ะ วันนี้จะพาคุณผู้ชมเที่ยวทั้งทริปเลยที่เขื่อนสิรินธรนะคะคุณผู้ชมดูดิมีรถกอล์ฟด้วยอ่ะน่ารักมากเลยเดี๋ยวคงจะได้นั่งเนาะแต่ว่าตอนนี้มีนัดค่ะไปเจอคนที่นัดไว้กันก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณนิวครับ
ค่ะคุณผู้ชมคะและนี่ก็คือท่านหัวหน้าสังวาลพรหมสำรีนะคะหัวหน้ากองโรงไฟฟ้าเขื่อนสิรินธรจังหวัดอุบลราชธานีนั่นเองนะคะค่ะทางเขื่อนมีมาตรการในการดูแลนักท่องเที่ยวยังไงแล้วช่วงที่ผ่านมานี่คือแบบเจอวิกฤตโควิดแล้วก็คือ
สวัสดีครับ ครับ
ได้ปิดให้บริการไหมคะ
ครับผม ก็ในเรื่องของ ช่วงโควิดนะครับก็คือเนื่องจากว่าการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยของเราเนี่ยจะได้รับผิดชอบในภารกิจเรื่องการดูแลความมั่นคงของพลังงานไฟฟ้า
ค่ะ
นะครับสิ่งที่เราให้ความสำคัญอย่างยิ่งเลยก็คือในเรื่องของแหล่งผลิตก็คือโรงไฟฟ้านะครับเราจะไม่ให้มีผู้ที่ว่า
อืม ค่ะ
มีเชื้อเข้ามาในพื้นที่เลยนะครับ
หรือแม้แต่ผู้ที่สุ่มเสี่ยงใดๆก็ตาม
ใช่ใช่ครับก็เลยในส่วนของโรงไฟฟ้านี่เราจะ
ค่ะ
งด รับ บุคคลภายนอกมาดูงาน
อ๋อช่วงหนึ่งไปเลย
นะครับก็ ครับก็เป็นช่วงหนึ่งไปเลยในส่วนของพื้นที่อื่นๆอย่างเช่นร้านอาหารร้านกาแฟหรือสนามกีฬา
ค่ะ
นะครับเราก็ ทำตามมาตรการทางกระทรวงสาธารณสุขที่ท่านให้มาในเรื่องของแนวทางมาตรการป้องกัน
อืม
ก็คือโซนนี้ก็คือจะปิด
อืม
ก็ปิดเป็นโซนๆมาเรื่อยๆนะครับตามมาตรการเป็นลำดับขั้นนะครับ
ค่ะ อืม
ครับก็สุดท้ายก็เหลือในส่วนของร้านอาหาร
ค่ะ
ซึ่งถ้าปิดเราก็คงจะอดกันทุกคนนะฮะก็
<laughs>
ช่วงที่วิกฤตที่สุดก็คือเป็นเป็นการทำอาหารเทคเอาท์เวย์ นะ ครับก็คือ
Take away
ซื้อกลับ
ซื้อกลับ
ตอนนั้นให้ซื้อกลับครับไม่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 ได้ให้นั่งทานครับ
ไม่ได้อนุญาตให้ อาค่ะ
ก็ทุกคนทุกคนก็ซื้อซื้อกลับหมด
อันนั้นน่ะคือช่วงแรกๆที่มาตรการเข้มข้นมากๆใช่ไหมคะ
ครับที่ที่เข้มข้นสูงสุดครับ
ค่ะ ค่ะ ทีนี้พอถึงว่ามาที่นี่แล้วช่วงเนี้ยเป็นช่วงแบบปลดล็อกดาวน์แล้ว
ครับผ่อนคลาย
คลายผ่อนคลายใช่ค่ะ
คลายมา
ยังคงมาตรการในเรื่องของการป้องกันโรคระบาดอยู่ไหมคะ
ก็ยังคงครับแต่ว่าก็ได้ปฏิบัติตามอะไรนะ New Normal นะครับตามวิถีใหม่นะครับก็คือในเรื่องของมาตรการหลังจากที่เรา
New Normal อ๋อ อืม
เขาเรียกว่ามีมาตรการป้องกันสูงสุดแล้วแล้วก็คลายมาตรการใช่ไหมครับแล้วก็เริ่มเปิดสนามกีฬานะครับแล้วก็ร้านอาหารนี้ก็ให้นั่งทานได้แต่ว่าแรกๆก็จะเป็นลักษณะการ
ค่ะ อ๋อ ค่ะ
มีฉากกั้น
อ๋อค่ะ
นะครับมีฉากกั้นแล้วก็มาตรการก็ค่อยๆผ่อนคลายมาแล้วก็สันเขื่อนก็ให้เดินได้
ค่ะ
นะครับประมาณนั้นนะครับในส่วนของมาตรการหลักที่ทางด้านสาธารณสุขท่านแนะนำนะครับก็คือในเรื่องของการต้องล้างมือบ่อยๆนะครับแล้วก็จัดที่ล้างมือไว้ให้มีน้ำสบู่นะครับหรือไม่ก็ถ้าไม่สะดวกในเรื่องของล้างด้วยสบู่ก็มีเจลแอลกอฮอล์ให้ล้างนะครับแล้วก็มีแท่นกดเจลที่เป็นเขาเรียกว่าไม่ไม่ไม่ใช้มือนะครับ
ค่ะ อืม อ๋อ ค่ะ เจลแอลกอฮอล์ค่ะ แบบ ไม่ใช่ไม่ก็คือขอโทษนะคะแบบใช้ขาเหยียบแล้วก็
ครับเป็นเป็นใช้เท้าเท้าเหยียบครับเพื่อที่จะ
อ๋อเท้าเหยียบนี่
ให้มีการสัมผัสน้อยที่สุดนะครับแล้วก็
ค่ะ
ในเรื่องของการทำความสะอาดพื้นผิวนะครับ ถ้าเป็นร้านกาแฟหรือว่า
คือจุดให้บริการอืม
ครับร้านอาหารเนี่ยก็คือถ้าลูกค้าทานเสร็จลุกเราก็จะเก็บ
ทำความสะอาดเลย
ภาชนะแล้วก็ทำความสะอาดเลยครับ
ถามก่อนว่าถ้าเกิดว่านักท่องเที่ยวที่เดินทางเข้ามาที่อุบลราชธานี
ครับ
ทำไมจะต้องมาที่อำเภอสิรินธรแล้วทำไมจะต้องมาแวะที่เขื่อนสิรินธรคะค่ะ
ก็คือที่นี่เนี่ยมันสามารถที่จะเป็นที่เขาเรียกว่าที่สตาร์ทได้
อ๋อเป็นจุดสตาร์ท
จุดสตาร์ทได้ครับในโซนนี้นี่แหล่งท่องเที่ยวเยอะนะครับแต่ว่าเรามาถึงที่เขื่อนปุ๊บเนี่ย เรามีร้านอาหารนะครับมาถ้าท่านมาตอนเช้ายังไม่ได้ทานข้าวแวะที่ร้านอาหารเราก่อนนะครับอาหารอร่อยราคาไม่แพง
ค่ะ อืม โอ้ สะอาดด้วย
นะครับสะอาดด้วย
ค่ะ
ครับแล้วก็ตรงจุดเช็คอินนะครับตรงนี้เนี่ยเราสามารถที่จะ เขาเรียกมองเห็นภาพกว้างของเขื่อน
คือชมวิวได้
ครับชมวิวได้จะมองเห็นทั้งร้านอาหารนะครับทั้งสวนสิรินธรซึ่งเป็นสถานที่ท่องเที่ยวของเราเองเห็นสันเขื่อนนะครับ
ค่ะ อืม ทีนี้เข้าไปดูข้างในกันสักนิดละกันนะคะคุณผู้ชมในร้านกาแฟมีอะไรน่าสนใจบ้างเดี๋ยวเข้าไปข้างในกันพักเย็นกันสักแป๊บนึงแล้วเดี๋ยวเราค่อยเดินทางเที่ยวกันต่อค่ะไปค่ะข้างในนี้ใช่ไหมคะ
ครับ โอเค
โอ้ เมนูเยอะมากเลย
ครับ
กาแฟก็มี ใครชอบกินชาหรือว่าประเภทนมสดก็มีเหมือนกันนะคะ
ครับ สะ
ราคาก็ไม่แพง
ครับ มีเมนูสุขภาพด้วยฮะแดงโซดาน้ำผึ้งมะนาวอย่างเงี้ย
ราคาไม่ไม่เกินห้าสิบนะคะ
นะครับ
ไม่ถึงห้าสิบด้วยซ้ำอืม
ครับ ครับ ก็ตามตามที่ได้เรียนไว้ว่าราคาที่ทุกคนเข้าถึงได้
เข้าถึงได้ราคาประหยัดได้อร่อยอร่อยแอร์เย็นฉ่ำ
ครับ ครับ ครับครับ แอร์เย็นฉ่ำนะ
งั้นเดี๋ยวขอสั่งเป็นชาเขียวมัทฉะปั่น
ได้ได้ครับผมครับ
ต้องรอเปิด ค่ะ ชาเขียว อ่ะเดี๋ยวเรารอชากันสักครู่แล้วเดี๋ยวเราจะได้เดินทางต่อ
ครับ
ชาเขียวมัทฉะปั่นอร่อยทุกเมนูนะคะ
ครับ
ต้องมาลองนะคะ ราคาแบบว่ากันเองกันเอง มีตังค์ไม่ถึงห้าสิบก็เข้าได้
ครับ
ก็ได้กินได้นะคะ โห
ครับผมสำหรับ
อากาศดีมาก นั่งอย่างนี้ก็สบายนะคะ แดดร้อนนิดหน่อยแต่ก็
ครับ
ลมเย็นๆ นี่คือไปตลาดใกล้ๆตรงนี้ใช่ไหมคะ
ครับ
ตลาดโดมน้อย
ครับ ครับเป็น จุดที่เราให้ทางพี่น้องชุมชนนะครับนำสินค้า
ค่ะ
ชุมชนมาขายนะครับ
ค่ะ
ครับก็จะ ก่อนเข้าตลาดนะครับก็จะ
อ๋อ กดเจลก่อน
ขอครับเป็น New Normal แล้วครับครับ
New Normal
ครับเชิญครับ
ต้อง
ทำความสะอาดครับผม
เท้าเหยียบ ป๊าบ
ครับ
ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ
ครับ
หรือเป็นแบบสเปรย์พ่นก็มีนะ
ครับแบบสเปรย์ก็มีครับ
เอาแบบไหนสะดวกแบบไหนใช้งานได้เลย
สวัสดีครับขายดีไหมครับวันนี้ ครับวันนี้เห็นว่ามีเปิดตลาดใหม่ด้วยเป็น โดมน้อยมาร์เก็ต return
Return
หมายถึงว่าหลังจากโควิดกลับมาอีก
หลังจากที่โควิดหยุดไปแล้ว return มาอีกทีหนึ่งนะคะก็มีสินค้าใหม่ๆ
ครับกลับมาอีกทีนะครับ
ได้มีโอกาสได้นั่งคิดผลิตภัณฑ์ พัฒนาผลิตภัณฑ์ให้หลากหลายมากยิ่งขึ้น
ใช่ครับ
นะ ก็มีอันนี้เป็นผลิตภัณฑ์ผ้าใช่ไหมคะ ส่งเสริมเรื่องของการทอผ้า
ครับ เป็น
ของกลุ่มต่างๆ
ทอผ้าครับผม
มีหลากหลายรูปแบบนะคะ ทั้งผ้าย้อมสีธรรมชาติ เป็นผ้าขาวม้านี่ก็สวยมากนะคุณผู้ชมใครที่ชอบเรื่องของผ้าก็มาได้
อันนี้ย้อมจากไหนครับนี่
ย้อมเปลือกไม้ค่ะ
อันนี้ ย้อมเปลือกไม้ครับมีมูลค่า
เปลือกไม้ เปลือกไม้ประดู่ค่ะ
ครับ
อ๋อเปลือกไม้ประดู่
เป็นผ้าขาวม้า
เข้ามา
ทอมือค่ะ
ครับ
ทอมือด้วยสวยมาก
เป็น handmade
สีแบบนี้ล่ะคะ
สีนี่เป็นสีสีประดู่กับสีอันมะเกลือค่ะ
มะเกลือ
อืม
ผสมกัน
อืม
ค่ะ แล้วก็มีการแปรรูป
เป็นสีเป็นสีธรรมชาติ
แปรรูปเป็น
เป็น
ครับ
เสื้อ
เสื้อผ้า อืม แล้วแต่ชอบแบบไหนหรือจะชอบแบบนี้เอาไปตัดเย็บเองก็ได้เหมือนกัน
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ มีจำหน่าย ราคาไม่แพงด้วยใช่ไหมคะ
ค่ะผืนละสองร้อยบาท
ผืนละสองร้อยบาทคุณผู้ชม
ครับ อืม
ถ้าหาของฝากมาที่เขื่อนสิรินธรมาที่จุดนี้ได้เลยนะคะ
ใช่ครับ
ค่ะ
สามารถที่จะทำเป็นของฝากได้เลยครับ
ค่ะ ของฝากอีกจุดหนึ่งเครื่องจักสาน
ส่วนนี้คือ เครื่องจักสานครับ
ค่ะ โอ้สวัสดีค่ะ ขายดีอยู่ใช่ไหมคะ
ครับ ครับ
ขายดีอยู่นะ ขายได้เรื่อยๆนะคะ ตั้งแต่กลับมา
ครับ
ค่ะ
แต่เริ่มออกมาเปิดตรงนี้ก็ขายดีขายได้เรื่อยๆ
ครับ
อืม ขายได้เรื่อยๆเนาะ จากที่ไหนนะคะ
นี่
จากนี้เป็นกลุ่มจักสานบ้านโนนกลาง
บ้านโนนกลาง
เป็นชุมชนริมเขื่อนค่ะ
ครับ
อ๋อ เป็นชุมชนริมเขื่อนเลย เนี่ยท่านไหนที่ชอบแบบของแบบกระจุกกระจิกแบบเนี้ย น่ารักน่ารัก เอาไปเป็นของฝากของที่ระลึกหรือว่าห้อยไปที่บ้านเป็น ให้ดูสวยๆอ่ะคุณผู้ชม เนี่ยซื้อแบบเนี้ยก็ได้นะคะ แบบนี้ใส่ข้าวเหนียวก็ได้เหมือนกัน
ครับ
มาที่จุดทางนี้น่าจะเป็นเรื่องของการแปรรูปผลิตภัณฑ์ใช่ไหมคะ
ครับสวัสดีครับ ครับอันนี้เท่าที่เห็นก็จะมีอะไรนะเรายาเขียวอ่าใช่
เครื่องประทินผิว อืมค่ะ
เป็น
มีแชมพ
คูรับ
มีครีมอาบน้ำ มีสบู่
อืม มีทั้งอะไรนะเถาเอ็นดอนนี่คือสมุนไพรนวดใช่ไหม
อืม
ครับคลายเส้นคลายเส้น
อ๋อ คลายเส้นอันนี้ท่านหัวหน้ายังไม่ได้ใช้
ครับ อ๋อมีบ้างครับมีบ้าง <laughs> เวลาออกกำลังกายครับ
<laughs> ต
ครับ
ึงๆลักษณะนี้เนาะ
ครับ บางทีเรา แทนที่จะไปซื้อของเขาเรียกว่าอะไรนะที่โฆษณาในทีวีเรามาเห็นที่นี่เราอาจจะไปเอาไปลองดู
อ๋อ
นะครับคลายเส้นเวลา
เป็นการอุดหนุน
ครับใช่ครับแล้วก็มีในส่วนของ
ชุมชนด้วยนะคะ
อ่ากระปุกออมสินนะครับ
อ๋อ
ครับที่เป็น
ไม้ไผ่
ใช่ครับ
ไม้ไผ่นี่ก็คือเป็นไม้ไผ่รอบๆเขื่อนเหมือนกัน
ใช่ครับเป็นไม้ไผ่แถวๆชุมชนบ้านเราเนี่ยครับ
ที่มีธรรมะ
อ๋อเหรอคะ วาดรูปน่ารักมากเลยอ่ะ มีแบบว่า ลวดลายที่เป็นแบบยุคสมัยใหม่แบบว่าเก๋ๆแบบเนี้ยก็มีเหมือนกันนะคะ ก็อาศัยว่าเราใช้
อืม
ในเรื่องของ สินค้าจากธรรมชาติเนาะอืม ใครชอบแบบนี้อุดหนุนกันได้ราคา หกสิบเก้า บาทเท่านั้นนะคะ ราคาไม่แพง
ครับ
อืม อ่า ทางนู้น
มีหลายแบบ
ทีนี้หิวละหิวละอยากหาของกินของฝากอย่างนี้
ครับโอ้โห มาแล้วฮะตรงนี้
อันนี้มันเป็นเอ่อของ
อ๋อ
ฮะ
กลุ่ม ทำไม้มะม่วงหิมพานต์
ครับ
มะม่วงหิมพานต์
ครับ เป็นของขบเคี้ยว
หมายความว่าในพื้นที่มีเอง
พื้นที่มีเอง
มี
ซึ่งได้รับการสนับสนุนจากการไฟฟ้าเขื่อน
อืม การไฟฟ้า
ครับ
อ๋อในการปลูกใช่ไหมคะ
ปลูกด้วยแล้วก็
ขยายพันธุ์
เครื่องไม้เครื่องมือสำหรับที่เราจะไปแปรรูป
ครับ
อ๋อ
ก็ตามก็ตามที่เรียนคือว่าตลาดโดมน้อยตรงนี้นี่ เป็นส่วนหนึ่งในโครงการเขื่อนสิรินธรโมเดลของเราที่
ค่ะ
เราจัดให้มีตลาดเพื่อที่จะนำผลิตภัณฑ์ของชุมชนนี่มาวางขายเพื่อเป็นการเชื่อมโยงระหว่างเขื่อนกับชุมชนนะครับ
อืม ค่ะ
ก็ชุมชนมีผลิตภัณฑ์ก็มาวางไว้ตรงนี้นะครับ ส่วนนักท่องเที่ยวมาเที่ยวเขื่อน ก็ มาซื้อของชุมชนนะครับครับ
อุดหนุน
ก็เป็นการ ทำให้ชุมชนของเราได้มีรายได้เพิ่มขึ้นนะครับ
รายได้ นอกจากมีรายได้แล้วยังช่วยสร้างเสริมในเรื่องของอาชีพให้กับชุมชนที่อยู่รอบๆเขื่อนด้วย
ครับ ครับ ครับใช่ครับเป็นการพัฒนาศักยภาพชุมชนด้วย
ค่ะ
นะครับ ว่าสามารถที่จะ พัฒนาผลิตภัณฑ์ สามารถที่จะ
อืม
เพิ่มแนวคิดในเรื่องอย่างเมื่อสักครู่นะครับ บอกในเรื่องของเรารับผิดชอบต่อสังคม อย่างเช่นการหยุดจับปลาแก้วอย่างนี้
อืม
ครับ เราก็ยังเชิญชวนว่าถ้าอยากชิมปลาแก้วต้องกลับมาอีก
กลับมาอีกกลับมาอีก
นะครับในช่วงกันยาตุลาก็จะได้ทานปลาแก้วกันครับ
ค่ะนอกจากตลาดโดมน้อยมาร์เก็ตแห่งนี้
ครับ
ตลาดโดมน้อยหรือโดมน้อยมาร์เก็ตอืมอ่ะ
โดมน้อยมาร์เก็ตครับอันเดียวกันครับ
มาที่นี่แล้วก่อนจะกลับก็สามารถที่จะซื้อของกลับไปได้เป็นของฝากได้แล้วยังมีที่อื่นๆอีกไหมคะที่เป็นจุดไฮไลท์ของของของเขื่อนสิรินธร
ใช่ครับ เป็นของฝากครับ ครับ อ๋อครับผมครับ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวจะพาไปชมนะครับ เป็นสถานที่พักผ่อนนะครับสวนสุรินทรนะครับ
อืม
แล้วก็สันเขื่อน
อ๋อ
นะครับ
อ๋อแล้วก็มีในส่วนของบ้านพักด้วยใช่ไหมคะเห็นว่า
ครับบ้านพักก็มีบ้านพักที่สำหรับนักท่องเที่ยว แล้วก็มีเรือนรับรองพิเศษสำหรับการรับเสด็จพระบรมวงศานุวงศ์ที่เสด็จประทับแรมทำปฏิบัติพระราชกรณียกิจในพื้นที่ใกล้ๆกับ
อืม ค่ะ
ทางจังหวัดอุบลครับ
ค่ะงั้นเดี๋ยวไปกันเลยไหมคะ
ครับผม
ขับรถกอล์ฟเหมือนเดิมใช่ไหม
อ่ารถกอล์ฟดีกว่าครับ
ไปค่ะ เรือนรับรองพิเศษนะคะพิเศษยังไงคะ
ครับ ก็เป็นเรือนที่สำหรับประทับแรมนะครับของพระบรมวงศานุวงศ์ที่
ค่ะ
เสด็จพระราชกรณียกิจในพื้นที่ของจังหวัดอุบลหรือว่าพื้นที่ข้างเคียงนะครับ
อุบลราชธานีอืม
ครับ
ตรงนี้หรือเปล่าคะ
ใช่ใช่ครับ
โอ
ตรง้นี้ก็ จะมีพันไม้นะครับหลากหลายนะครับ แล้วก็มีการ ตกแต่งภูมิทัศน์นะครับให้สวยงามแล้วก็ดูแล
อืม
ให้สวยงามอยู่ตลอดเวลานะครับ
ค่ะ แล้วอย่างนี้คือนักท่องเที่ยวสามารถเข้ามาเยี่ยมชมได้มาเก็บภาพ
นักท่องเที่ยวสามารถที่ครับผมมาเก็บภาพเยี่ยมชมความสวยงามได้ครับ
ค่ะ
ครับ
บริเวณรอบๆอะไรอย่างนี้
บริเวณรอบๆเรือน
ค่ะ
รับรองนะครับ
ค่ะ โอ้อากาศ
ครับแล้วก็จะมีพยายามใส่ดอกไม้ครับให้ดูสวยงามครับ
ปรับภูมิทัศน์ให้สวยงามอยู่เสมอ
ครับ
ค่ะก็จะมีต้นไม้พิเศษ
ครับ มีต้นไม้ทรงปลูกครับ
ทรงปลูกค่ะ
ครับผมก็ ทุกพระองค์ที่เสด็จมาที่เขื่อนสิรินธรนะครับ ก็จะได้มี
ค่ะ
ต้นไม้ทรงปลูกนะครับ
ค่ะ โอ้บริเวณเรือนรับรองต้องบอกว่าบรรยากาศร่มรื่นมากๆนะคะ ถ้าจะเก็บภาพเป็นที่ประทับใจก็รับรองว่าประทับใจทุกท่านที่เดินทางมาเที่ยวที่นี่อย่างแน่นอนค่ะ
ครับ
ถัดจากเรือนรับรองที่ต้องมาแล้วต้องไปที่ไหนต่อคะ
ที่สวนสิรินธรครับ
สวนสิรินธรงั้นไปเลย
ครับ
แล้วในช่วงโควิดที่ผ่านมาเราได้มีการแบบดูแลปรับปรุงบ้านพักอะไรด้วยไหมคะท่านหัวหน้า
อ๋อครับ ก็คือเนื่องจากว่าช่วงโควิดเราก็จะงดรับนักท่องเที่ยวนะครับ ช่วงนั้นก็เป็นโอกาสที่เราจะได้มีโอกาสได้ปรับปรุงนะครับ บ้านพักให้มีความพร้อมในเรื่องของการต้อนรับนักท่องเที่ยวนะครับ
ค่ะ อืม
เนื่องจากว่าที่ผ่านมาเนี่ยเราก็มีเวลาในการปรับปรุงน้อยมากนะครับ
ค่ะ
เนื่องจากว่านักท่องเที่ยวก็
มาอย่างต่อเนื่อง
มาอย่างต่อเนื่องครับ
ค่ะ
ก็ในช่วงของโควิด แล้วก็พยายามที่จะพอเปิดมาแล้วก็อยากให้นักท่องเที่ยวประทับใจนะครับ ในเรื่องของการบริการนะครับ
อ๋อ
ในเรื่องของความสะอาดของบ้านความสวยงามนะครับ
ความสะอา ด ค่ะ
ความเรียบร้อยนะครับของบ้านนะครับ
อืม ค่ะก็เลือกได้เลยใช่ไหมคะหลายราคา
ครับก็แล้วแต่ชอบครับบางทีมากับครอบครัวก็มีบ้านเป็นหลังนะครับ
อืมค่ะ
ครับบางทีก็ท่านที่มาเป็นอาจจะมาหลายคู่นะครับต้องการที่จะเป็นห้องแยก
ค่ะ อืม
นะครับ ก็มีเรือนแถว
ค่ะ
นะครับ ก็มีเรือนแถวครับที่เป็นกลุ่มเป็นอะไรที่ต้องการแยกพักนะครับ
ค่ะนี่ก็คือแต่ละหลังตั้งอยู่ในภูมิศาสตร์ที่แตกต่างกันไปชอบริมน้ำก็
ครับ
อ่าสั่งจองได้นะคะต้องต้องมีการโทรจองสำรองล่วงหน้าก่อน
ครับ ใช่ครับครับ ครับจริงๆแล้วครับที่พักเราเต็มเร็วมากนะครับก็ถ้าถ้าคิดว่าจะมาพักนะครับ
เบื้องต้นด้วย <laughs> ค่ะ
ก็อยากให้โทรมาก่อนนะครับ
ค่ะ
ครับส่วนในเรื่องของอ่าถ้า walk in นะครับก็ walk in ก็อาจจะอาจจะเต็มอาจจะไม่มีที่พักครับครับ
อาจอาจอาจจะเลือกเลือกเอ่อหลังไม่ได้อ่า
ครับแล้วก็ถ้าถ้ามาเป็นคณะใหญ่ก็ก็สุ่มเสี่ยงที่จะอาจจะไม่เพียงพอนะครับ
อืม
อ๋อ
ค่ะ ที่ที่เรากำลังจะไปถัดจากนี้
ครับ
เป็นที่ไหนคะ
ก็อยากพาไปชมนะครับในส่วนของสันเขื่อนนะครับ
สันเขื่อน
สันเขื่อนสิรินธรครับครับ
อ๋ อ
ซึ่งสันเขื่อนสิรินธรนี้ก็ถือว่าเป็นไฮไลท์อีกจุดหนึ่งที่นักท่องเที่ยวมาแล้วควรจะได้เข้าไปเยี่ยมชมนะครับ
ค่ะ
ครับ
เพราะเป็นไฮไลท์ที่นี่
เป็นส่วนที่
<laughs>
พอไปเที่ยวแล้วนี่จะมองเห็นมุมกว้างของอ่างเก็บน้ำนะครับ
อ๋อ
ก็ทั้งด้านเหนือน้ำแล้วก็ด้านท้ายน้ำนะครับ
ค่ะ อืม
ในขณะเดียวกันเองตอนนี้กำลังเป็นที่นิยมสำหรับในช่วงเวลาตอนเช้าๆกับตอนเย็น
อ๋อ ยังไงอะคะ
ครับ จะมีผู้มาออกกำลังกายฮะคนรักสุขภาพจะมาวิ่งที่สันเขื่อนครับ
อ๋อ เพราะอากาศดีด้วย
อากาศดีฮะตรงสันเขื่อนนี้จะมีเขาเรียกว่าลมพัดก็ทำให้เขาเรียกว่าลมพัดโชยๆใช่ไหม
อืม
<laughs> นะครับครับทำให้เวลาเราวิ่งเนาะทำให้รู้สึกเย็นสบายนะครับ
ค่ะ อ๋อเดี๋ยวต้องไปดูกัน
ครับ ครับ
ถ้าเกิดว่าท่านไหนที่ไม่ได้ไปออกกำลังกายก็ไม่เป็นไรก็ไปเก็บภาพมาความประทับใจบันทึกภาพไปเนาะ
ครับในช่วงเย็น ใช่ใช่นะครับเราก็จะเห็นเขาเรียกว่าเห็นความอลังการงานสร้างนะครับของคนยุคก่อนๆที่ท่านพยายามจะเก็บน้ำไว้ให้พวกเราได้ใช้ประโยชน์นะครับเรื่องอุปโภคบริโภคซึ่งส่วนของเขื่อนสิรินธรเองเนี่ยเป็นเขื่อนที่เรียกว่าเขื่อนเก็บน้ำเป็นอ่างเก็บน้ำนะครับแล้วก็น้ำที่เราใช้ประโยชน์เนี่ยอันดับแรกเลยคือเราคำนึงถึงเรื่องอุปโภคบริโภค
อืม ค่ะ ค่ะ อุปโภคบริโภคก่อนค่ะ
ก่อนครับแล้วก็ต่อมาก็คือเรื่องของสิ่งแวดล้อมครับต้องสิ่งแวดล้อมก่อนนะครับ
เรื่องของการเกษตร อ๋อ เรื่องของการรักษาระบบนิเวศ
การรักษาระบบนิเวศเหนือเขื่อนท้ายเขื่อนครับบางทีการปล่อยน้ำถ้าทำให้ระบบนิเวศดีขึ้นเราก็จะปล่อยไปให้ใช่ไหมฮะก็คือถ้าได้มีปัญหาด้านสิ่งแวดล้อมปล่อยน้ำไปไปเขาเรียกไปเพิ่มคุณภาพน้ำอะไรประมาณนี้นะครับเราก็มีการดำเนินการนะครับในส่วนของด้านการเกษตรก็คือถ้าเหลือจากคือถ้าปีน้ำน้อย
อืม ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะอืม ค่ะ
นะครับเราก็จะกันน้ำไว้ในเรื่องของอุปโภคบริโภคก่อนนะครับเรื่อง
อืม
สิ่งแวดล้อมนะครับเรื่องเกษตรถึงจะตามมาเกษตรปศุสัตว์
อุปโภคบริโภคมาก่อนเลย
ครับในส่วนของการผลิตพลังงานไฟฟ้านี่ก็ถือว่านอกเหนือจากเรื่องสำคัญในเรื่องของความจำเป็นในชีวิตประจำวันก่อนถึงจะเป็นการนำมาผลิตกระแสไฟฟ้าครับ
ค่ะ อืม คือพูดถึงเขื่อนสิรินธรเนี่ยอยู่คู่พี่น้องชาวอุบลราชธานีมากี่ปีแล้วคะตอนนี้
ปีนี้จะครบปีที่ สี่สิบเก้า ครับ ปีหน้าจะครบ
โอ้
ห้าสิบปีนะครับ
ห้าสิบปีอ๋อ
หรือว่าครึ่งศตวรรษ ของเขื่อนสิรินธรนะครับ
ค่ะ ดังนั้นท่านไหนที่ยังไม่เคยมาเลยที่เขื่อนสิรินธร
ครับ
สามารถที่จะวางแผนในปฏิทินของท่านและบุ๊กวันไว้เลยนะคะ
ครับ
มาพักที่นี่นอนที่นี่ได้มีอาหารการกินครบพร้อม
ครับ
ท่านไหนที่รักสุขภาพ ทิ้งไม่ได้เรื่องของการออกกำลังกายมาวิ่งสันเขื่อน
ครับ
รับลมเย็นๆ อากาศดีๆที่สันเขื่อนที่เขื่อนสิรินธรนี้ได้เลย
ใช่ ใช่ครับ
หรือท่านไหนที่ชอบแบบเออออกร่องออกรอบลักษณะแบบนี้มีกอล์ฟให้บริการด้วยนะคะ
ครับใช่ครับ ครับ เราเราถือว่าเขื่อนสิรินธรของเรานี่มาเขื่อนสิรินธรเที่ยวได้ทั้งวัน
เที่ยวได้ทั้งวัน
ครับพอมาถึงก็อาจจะอาจจะมาทานอาหารเช้าที่นี่นะครับ
ค่ะ
แล้วก็ อ่า หลังจากทานอาหารเช้าเสร็จนี่ก็สามารถที่จะ อ่า เยี่ยมชมตลาด
อ่า
นะครับ แล้วก็อาจจะไปพักเหนื่อยที่ร้านกาแฟ
ค่ะ
นะครับ หลังจากนั้นมาก็อาจจะมาเยี่ยมชมที่สวนสิรินธรนะครับ สวนสิรินธรก็จะเป็น
ค่ะ แมกไม้นานาพันธุ์
สวนครับประมาณ สี่สิบ ไร่ที่การไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยได้สร้าง
อืม
เอ่อ ถวายสมเด็จพระ
ตรงนี้ค่ะ
กนิษฐาธิราชเจ้านะครับ
ค่ะ
ครับ แล้วก็ ในสวนเองก็จะมีประติมากรรมช้างสามเชือกนะครับ
ค่ะ
เล่นดนตรีนะครับ ก็จะมีช้างเป่าขลุ่ย ช้างตีระนาด แล้วก็ช้างสีซอ
ค่ะ มีจุดเช็คอิน
นะครับ
มีจุดถ่ายภาพ เก็บภาพความประทับใจได้อย่างเต็มที่เลย
ครับ ใช่ครับ
แล้วใครบอกว่าหน้าฝนเที่ยวไม่ได้ มาที่เขื่อนสิรินธรเลยค่ะคุณผู้ชมรับรองว่าอากาศดีมากๆยิ่งฝนตกแบบนี้
ครับ ครับ
ใครที่อยากจะมาพักผ่อนแบบพักผ่อนจริง ๆ คือแบบมันนอนเลยโอ้โห
ครับ
เอาบรรยากาศนี้ไปได้เต็มๆเลยนะคะ
ครับ
เพราะว่ามีบ้านพักรับรอง
เอ๊ะ ใช
ที่อยู่ติดริมน้ำด้วยให้ท่านซึมซับบรรยากาศได้ผ่อนคลายอารมณ์คลายความเครียดจากการทำงานได้ด้วยอืม
่ ครับ อืม อือฮึ ครับครับ ตะกี้ขอเสริมในส่วนของสวนสิรินธรนะครับ
ค่ะ
มีพระพุทธรูปนะครับ
อ๋อ
อ่า ครับ เป็นหลวงพ่อเจ็ดกษัตริย์นะครับ
ค่ะ
ก็คือ อ่า เป็นพระพุทธรูป อ่า ปางสมาธิ แต่ว่ามี
อืม
รูป อ่า งู นะครับ
มีรูปงู
งูเจ็ดหัวนะครับ
เจ็ดอ๋อค่ะ
ครับ ก็จะมา คล้ายๆนาคปก
อืม
นะครับ ก็คือ เอ่อ หลวงพ่อเจ็ดกษัตริย์นี่จะมีบารมีในด้านของการให้น้ำ
อืม
นะครับ การไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยนี้ก็จะ เอ่อ มี ในหลวง หลวงพ่อเจ็ดกษัตริย์นี่ประดิษฐานเกือบทุกเขื่อน นะครับ
ค่ะ
เพื่อที่จะให้น้ำในเขื่อนของเราแต่ละเขื่อนนี้อุดมสมบูรณ์นะครับ
ค่ะ
ในสวนเองก็จะเป็น อ่า คล้ายๆกับพันไม้ธรรมชาตินะครับเพราะว่าเราคล้ายๆกับทำปรับปรุงป่าธรรมชาติที่มีอยู่แล้วนี่ให้เป็นสวนที่มีทางเดินเดินเที่ยวชมไม้ธรรมชาตินะฮะมีหลายชนิดนะครับใครที่ไม่เคยเห็นไม้พยุงต้นพยุงเด็กๆอาจจะไม่เคยเห็นก็มาดูได้นะครับในสวนสิรินธรนะครับไม้ต่างๆครับ
อื ม ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ ก็จะมีพันไม้ที่หายากที่อาจจะหาชมได้ยากแล้วในยุคปัจจุบันในในทุกวันนี้ที่เราจะหาตามทั่วไปก็คือไม่มีแต่ว่ามาที่เนี่ยได้ได้ศึกษาเรียนรู้แน่นอนอืม
ครับครับ ครับ ใช่ครับ แล้วก็มี ครับมีการอนุรักษ์ไว้นะครับครับ
ค่ะ โอ้ยถึงแล้วค่ะคุณผู้ชมค่ะสันเขื่อนโอ้โหลมโชยเย็นมากอากาศดีมากๆเลย
ครับนี่แหละครับ
อยากให้คุณผู้ชมได้ลองมาสัมผัสบรรยากาศดีๆแบบนี้นะคะเที่ยวที่เขื่อนสิรินธรเที่ยวได้ทั้งวันรับรองดีดีดีอีหลีจ้าสำหรับวันนี้หมดเวลาของรายการเมืองไทยดีดีแล้วนะคะนิวพร้อมด้วยหัวหน้ากองโรงไฟฟ้าเขื่อนสิรินธรพร้อมด้วยทีมงานต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
ครับ ครับ ครับผม ครับสวัสดีครับ
บ๊ายบายลมเย็นมากเลย